ให้รูปแบบของการบันทึกทรัพย์สินของท่านเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะอันนี้เรานำถวายกลางๆแล้วกันนะคะมีพศที่ได้มานะคะ ประเภทนะคะ เขาเรียกอะไรถ้าเป็น เอ่อโบสถ์เป็นกุฏิอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็กำหนดรหัสขึ้นมาก็ได้เป็นศูนย์หนึ่งเลยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับท่านในวัดนะคะท่านก็กำหนดแล้วก็อย่าลืมที่จะขยายความมาด้วยว่าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันคืออะไรนะคะทำรหัสอะไรก็แล้วแต่ให้ขยายความขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะยากนิดนึงนะคะเพราะท่านก็ ไม่ทราบว่าที่มาที่ไปวันเวลาที่ของสิ่งนี้ตั้งอยู่เนี่ยมันมาเมื่อไหร่นะคะก็ใช้อาจจะใช้ประมาณการมันก็ไม่ได้มีถูกผิดนะคะแต่ขอให้เริ่มทำถ้าไม่สามารถกำหนดได้จริงๆก็อาจจะขยายหรือวงเล็บไว้ว่าไม่ทราบปีพศที่ได้มาแต่ขอให้ท่านได้เริ่มทำ นะคะไม่ใช่ว่ามันมีอยู่ไม่รู้ที่มาก็เลยเออฉันก็ไม่อยากทำก็อาจจะ ไม่ครบถ้วนเกิดความไม่ครบถ้วนนะคะแต่ขอให้ท่านได้ทำแต่ในรายละเอียดเนี่ยถ้ามันไม่ครบถ้วนประการใดอ่ะมันก็ค่อยว่ากันนะคะ รายละเอียดการได้มานะคะ ทราบไม่ทราบก็ขอให้บันทึกไว้ก่อนตัวรายละเอียดที่จะขยายความเนี่ยก็อาจจะเว้นไว้ข้ามไปก่อนนะคะ ถ้ามันถูกตัดออกจากทะเบียนนะคะก็บันทึกด้วย อันนี้คือแบบทะเบียนทรัพย์สินที่เป็นอสังหาก่อนนะคะ อสังหาริมทรัพย์อะค่ะ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะถ้าเราเอ่อมองภาพในวัดท่านก่อนเลยไม่ต้องมองมองภาพอื่นนะคะในวัดท่านเนี่ย มีศาลามีพระอุโบสถมีเอ่อกุฏิ นะคะมีเอ่อโรงอะไรใช้งานอยู่ในบริเวณที่ตั้งวัดของท่านนะคะท่านก็บันทึกขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ ทรัพย์สินเนี้ยตั้งอยู่บนโฉนดอะไร นะคะข้อห้านะคะหนังสือ นะคะแสดงกรรมสิทธิ์นะคะตั้งอยู่บนโฉนดเลขที่อะไรวัดบางวัด ที่ตั้งวัดอาจจะมี มากกว่าหนึ่งโฉนด นะคะหรือถ้าที่ธรณีสงฆ์อะไรก็ไปคาบเกี่ยวกันใน หลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะท่านนะคะให้ท่านพิจารณาเป็นจุดๆไปค่ะ นะคะเอ่อ ธรณีสงฆ์อยู่ต่างจังหวัดเป็นทรัพย์สินของวัดท่านนะคะมันก็ยังคงเป็นวัดท่านนะคะหาเอกสารให้ครบถ้วนนะคะมาเก็บไว้ในมืออย่างที่ว่านะคะแล้วก็บันทึกนะคะการบันทึกค่ะเพื่อประโยชน์ในการที่ คนรุ่นต่อๆไปนะคะจะได้มีฐานข้อมูลตรงนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะแยกแบบสบวหนึ่งออกมาเป็นสองแบบเป็นอสังหาแล้วก็เป็นสังหาริมทรัพย์นะคะตัวนี้อาจจะนิดหนึ่งนะคะรายการสังหาริมทรัพย์ภายในวัดท่านนะคะเพราะว่าแต่ละวัดก็จะไม่เหมือนกันนะคะบางวัดเข้าไปก็โอ้โหพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะคะหายไปบ้างนี่ ทราบไหมคะท่านเวลาพระพุทธรูปหาย ทราบบ้างไม่ทราบบ้างนะคะ นะคะอาจจะต้องใช้เครื่องมือไฮเทคอะไรสักอย่างหนึ่งติดกล้องวงจรปิดอะไรก็ว่าไปนะคะ อ่าตัวนี้นะคะ วัดไหนมีที่ดินไปจัดบ้างไหมคะ ถ้าท่านมีทรัพย์สินที่นำไปจัดประโยชน์นะคะนำไปไม่ว่าจะเป็นให้เช่าทำนาทำสวนนะคะทำโรงงานทำตึกแถวทำบ้านนะคะเห็นมากในกรุงเทพนะคะรอบๆวัดเป็นที่ธรณีสงฆ์นะคะมีชาวบ้านอยู่นะคะมีสัญญาเช่านะคะ ตัวนี้ค่ะ ทะเบียนทรัพย์สินที่นำไปจัดประโยชน์เนี่ยเขาก็จะให้ท่านเนี่ยบันทึกนะคะบันทึก รายละเอียดนะคะของทรัพย์สินนั้นจริงๆส่วนใหญ่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นที่ธรณีสงฆ์นะคะท่านนะคะก็อย่างช่องก่อนสุดท้ายก่อนหมายเหตุเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าอยากให้ท่านระบุวิธีจัดประโยชน์กับทรัพย์สินนะคะรายนี้ว่า กรณีสมมุติว่าถ้าท่านมีหลายโฉนดมากเลยมีสักห้าโฉนดเนี้ย แต่แต่ละโฉนดอ่ะการนำที่ดินไปจัดประโยชน์อ่ะอาจจะมีความหลากหลายไม่เหมือนกันนะคะทะเบียนนี้ค่ะก็จะเป็นฐานข้อมูลของท่านว่าโฉนดที่เป็นที่แปลงเนี้ยไปทำอะไรนะคะ อาจจะหมายเหตุก็ได้ว่าใครดูแลอยู่ นะคะบางวัดในกรุงเทพค่ะที่อยู่ปทุมนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่ที่อาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ละแวกนั้นเป็นผู้ไปจัดประโยชน์แทน นะคะ แต่ตอนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบแล้ว นะคะเพราะมีตัวหกสองศูนย์มานะคะมีเรื่องของคณะกรรมการใดๆนะคะอาจจะต้องมา ปรับตรงนั้นนิดนึงนะคะ
วันกับการฝึกงาน ที่บริษัท
พอท่านทำที่ดิน
โลกมาดูกัน
นำที่ดิน
วันนี้ทำอะไรบ้าง
นั้นไปให้เช่าหรือไปจัดประโยชน์อันเนี้ยความยากแล้วค่ะทะเบียนผู้เช่า ทะเบียนผู้เช่า ทำยังไง นะคะทะเบียนผู้เช่ามาจากไหน นะคะ เมื่อท่านนำที่ดินโดยเฉพาะที่ธรณีสงฆ์ไปให้เช่า ท่านทราบไหมคะว่าใครอยู่บนพื้นที่นั้นบ้าง ท่านในฐานะเจ้าของที่ดินท่านต้องทราบ ถูกไหมคะท่านต้องทราบแล้วว่าใครอยู่บนที่ดินนั้นบ้างนะคะ ถ้าท่านนำที่ดินนั้นไปจัดให้เช่านะคะ การทำผังไหม นะคะ ทำผังได้ถูกต้องไหมว่าในกในขอในในงออะไรเงี้ยอยู่กันเป็นที่กี่ตารางวาบ้าง นะคะ ดังนั้นก่อนที่มันจะมีทะเบียนทรัพย์สินตัวเนี้ย มันจะต้องเกิดอะไรก่อนคะท่าน อะไรถึงจะเป็นนำมาหยอดอยู่ในทะเบียนทรัพย์สินได้นะคะ สัญญาโอ้ได้ยินมาถูกต้องค่ะท่าน เราต้องมีสัญญาเช่าถูกไหมคะ ถ้าผู้เช่าอยู่ในที่ดินของเราอยู่เฉยๆเลยไม่มีสัญญาเช่า แล้วเกิดโอ้แรกๆก็จ่ายให้นะคะจ่ายตัวค่าเช่าให้ดีหลังๆก็อาจจะแบบว่า เอ่อมีเอ่อ ติดขัด นะคะ ปีนี้หรือเดือนนี้อาจจะขอไม่จ่ายนะคะท่านก็อาจจะไม่ได้มีเอกสารหลักฐานอะไรในการเชื่อมโยงเขากับเรา นะคะอันนี้ก็จะคุยกันลำบากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยค่ะ จะเกิดความเรียบร้อยเลยถ้ามันมีสัญญาเช่า นะคะอย่างที่นำเรียนท่าน ก่อนหน้านี้ค่ะถ้ามีที่ดินจัดประโยชน์สิ่งที่ตามมาคืออะไรคะ ภาษีค่ะ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะคะพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษี นะคะหลังโฉนดใครคะพลิกหลังโฉนดเลย หลังโฉนดคือวัด วัดคือเจ้าของที่ดินใครต้องจ่ายคะนะคะ วัดวัดก็คือเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นตามกฎหมายวัดคือผู้จ่ายนะคะ ทีนี้ ยกตัวอย่างค่ะถ้าเป็น ตัวสัญญาเช่าที่ได้ถูก ตรวจเขาเรียกอะไรคะผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากของสำนักงานพระพุทธใช้อยู่แหละในปัจจุบันเนี่ยนะคะตัวภาษีที่ดินหรือ ตัวค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกิดเรียกเรียกโดยรัฐเนี่ยผู้เช่าจะเป็นผู้รับผิดชอบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านให้ผู้เช่า อยู่โดยไม่มีที่ สัญญาเช่า ผู้รับผิดชอบที่จะต้องจ่ายภาษีคือท่านในฐานะผู้เป็นเจ้าของที่ดินแต่ถ้ามีสัญญาเช่าผู้เช่าก็ ดำเนินการจ่ายภาษีนั้นให้กับ ผู้ประเมินก็คือเขตในในตัวพรบเนี่ยจะใช้คำว่าผู้ถูกประเมินผู้ประเมินอะไรเนี่ยนะคะผู้ประเมินถ้า แปลกันง่ายๆก็คือเขตนั่นแหละนะคะผู้เป็นผู้ที่แหละลงตรวจก่อนเขาจะลงตรวจก่อน step การทำงานของเขาคือเขาจะลงประเมินก่อนนะคะเสร็จแล้วก็จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็แจ้งไปยังผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินคือท่านท่านเป็นผู้ให้เช่านะคะ ทีนี้ถ้าท่านตรวจสอบท่านตรวจจากอะไรนะคะว่าสิ่งที่เขาประเมินมามันถูกหรือเปล่า เช่นถ้า เขาประเมินมามีผู้เช่ามีบ้านแล้วก็มี สิ่งปลูกสร้างแล้วกันปลูกสร้างอยู่ในพื้นที่นั้นน่ะ ห้าสิบราย แต่ท่านบอกไม่ใช่นะทะเบียนเอ่อเนี่ยทะเบียนทรัพย์สินฉันเนี่ยมีอยู่แค่สามสิบเอง มาจากไหนยี่สิบ นะคะอันเนี้ย นะคะมันจะเริ่มไม่เรียบร้อยแล้ว นะคะแต่เดิมเราตั้งใจให้มันเรียบร้อยแต่พอเขตประเมินมามันจะเริ่มไม่เรียบร้อยแล้วทำไม จำนวนไม่ตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำอย่างนี้ค่ะเมื่อไหร่ที่ท่านมีที่ธรณีสงฆ์หรือที่ใดๆเพื่อที่จะกิจการจัดประโยชน์หรือให้เช่าเนี่ยนะคะให้ท่านทำทะเบียนทรัพย์สิน ให้ครบถ้วนนะคะเพื่อชนข้อมูลกับหน่วยงานภายนอกนะคะที่เขาจะมาเอ่ออย่างนี้ค่ะกทมกรุงเทพมหานครนะคะผู้ประเมินมาประเมินท่านชนข้อมูลกันจะได้ตรง จะได้เรียบร้อยนะคะผู้ไหนที่เขาประเมินมาแล้วไม่ได้อยู่ในทะเบียนท่าน นั่นคืออะไรคะ แสดงว่าผู้เช่านั้นไม่มีสัญญาเช่าใช่ไหมคะ นะคะก็อาจจะมาอยู่ ตอนไหนไม่ทราบนะคะถ้ามีกรณีแบบนี้ก็อาจจะหมั่นดูแลที่ดินของท่านหรือมอบนะคะมอบไวยาวัจกรมอบคณะทำงานเนี่ยค่ะที่ท่านจะตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะให้ดูแลเรื่องนี้เพราะท่านไม่สามารถทำได้ด้วยท่านเองนะคะมันมันค่อนข้างจะมีความ ซับซ้อนแล้วมันก็ ถ้ามีจำนวนมาก ถ้ามีจำนวนมากนะคะมันจะไม่เกิดประสิทธิภาพกับการจัดประโยชน์เลยนะคะมีอยู่วัดหนึ่งค่ะท่าน มีจำนวนผู้เช่ามากเลย แต่ตอนที่จะรู้มากเนี่ย ก็จะมีแบบอืมรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายไม่ไม่พอสำหรับที่จะจ่ายค่าภาษีหรือค่าอะไรที่เกิดขึ้นรายจ่ายภายในวัดนะคะรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมากจัง ทำไมมันไม่รายรับที่จัดประโยชน์เนี่ยมันไม่ balance กันกับรายจ่ายนะคะเราก็ต้องกลับไปดูว่าที่ท่านจัดประโยชน์เนี่ยมีจำนวนอย่างไรปรากฏว่า มีจำนวนค่อนข้างมากเลยนะคะ สัญญามากเลยนะคะ สัญญาที่อยู่ที่วัดเนี่ยแบบแน่นเลยนะคะ เราก็มานั่งวิเคราะห์ว่าแล้วในเมื่อท่านท่านมีผู้เช่าเยอะอะ ทำไมถึง ทำไมถึงไม่มีรายได้ นะคะ นั่นแสดงว่าการจัดประโยชน์ของท่านน่ะ อาจจะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่หรือการชำระค่าเช่าอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านกำหนดนะคะก็ทำให้การจัดประโยชน์เนี้ย ไม่เกิดประโยชน์นะคะแต่กระดุมเม็ดแรกก่อนเลยสัญญาเช่าคือกระดุมเม็ดแรกนะคะการตรวจสอบจับเอ่อเอ่อ พิกัดให้เรียบร้อยทำผังให้เรียบร้อยใครตรงไหนอะไรยังไงนะคะแล้วก็กลับมาทำทะเบียนทรัพย์สินที่เป็นทะเบียนผู้เช่านะคะให้เรียบร้อยอันนี้คือแนวทางนะคะสำหรับวัดที่มีการจัดประโยชน์แต่ถ้าท่านเป็นลักษณะอื่นผู้เช่าอาจจะเป็นแค่แผงค้าภายในวัดรอบๆวัดมันก็จะอีกบริบทหนึ่งนะคะมันก็จะอาจจะไม่ได้ซับซ้อนนะคะแต่เรื่องของเอกสารเดี๋ยวก็จะนำถวายต่อๆไปนะคะอันนี้เรื่องของทะเบียนผู้เช่าก่อน อ่ะอันนี้ค่ะพอพูดถึงเรื่องที่ดินการบริหารศาสนสมบัติมันจะเข้าเกณฑ์มติเนี้ยค่ะท่าน นะคะมติเนี้ยค่ะถ้าท่านพิจารณามตินี้นะคะเขาจะพูดอยู่สองข้อนะคะข้อแรกคือแนวปฏิบัติกลางนะคะพระอารามหลวงและวัดที่มีศาสนสมบัติจำนวนมากนะคะหรือมีความพร้อมนะคะด้านบุคลากรให้มีคณะกรรมการบริหารศาสนสมบัติของวัด นะคะ ซึ่งบางวัดก็มี เรียบร้อยและมีสำนักงานนะคะสำนักงานที่จะบริหารเรื่องเหล่านี้มีอยู่แล้วนะคะ ข้อสองค่ะถ้า เกิดว่ายังไม่มีบุคลากร ขอนำถวายว่าท่านจะต้องมีแนวปฏิบัติเฉพาะ เน้นไปที่เรื่องความโปร่งใส นะคะความโปร่งใสในที่นี้ก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาขยายความ ถ้าท่านจะมีการจัดประโยชน์นะคะถ้าท่านยังคิดว่ายังไม่พร้อมที่จะมีบุคลากรมีคณะกรรมการใดๆนะคะก็ขอให้ ดำเนินการเหล่านั้นด้วย นะคะตามมีการถ่วงดุลนะคะมีตามหลักธรรมาภิบาลนะคะโดยไม่กระทบกระเทือนต่ออำนาจหน้าที่ของเจ้าอาวาส